สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีเน็ตฟรีของ TrueMove มาแจกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ 6 ตัวนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นดอกจัน 935 ดอกจัน 38 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะให้ความเร็วของเน็ตมาอยู่ที่ 100 MB นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะใครสนใจกดสมัครตามนี้ได้เลยนะคะ ไปดูตัวที่ 2 กันเลยนะคะ ตัวที่ 2 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 320 MB เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะ ใครสนใจกดสมัครได้เลยนะคะ ไปดูตัวที่ 3 กันบ้างค่ะ ตัวที่ 3 นะคะจะเป็นดอกจัน 808 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตมาให้อยู่ที่ 15 กิกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานถึง 30 วันกันเลยนะคะทุกคน ใครสนใจกดสมัครรหัสนี้ได้เลยนะคะ เราไปดูตัวที่ 4 กันเลยค่ะ เราไปดูตัวที่ 4 กันบ้างค่ะ ตัวที่ 4 ของวันนี้นะคะจะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 81 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะเขาจะให้ความเร็วของเน็ตมาอยู่ที่ 250 MB นะคะ โปรตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะ ไปดูตัวที่ 5 กันบ้างค่ะ สำหรับตัวที่ 5 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 93 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตมาให้อยู่ที่ 500 MB เลยนะคะทุกคน ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะ ใครสนใจนะคะกดสมัครรหัสนี้ได้เลยนะคะ ไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ เป็นตัวที่ 6 นะคะ สำหรับตัวที่ 6 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 0978 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะให้ความเร็วของเน็ตมาอยู่ที่ 20 MB นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราแจกเน็ตฟรีครบไป 6 ตัวนะคะ ใครสนใจรหัสไหนสามารถกดสมัครตามกันได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ใครสนใจคลิปแบบนี้สามารถเข้ามาดูช่องเราได้เรื่อยๆเลยนะคะ เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอตัวลา
สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละ100เดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ